สวัสดีด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาสอน ไม่ใช่สอน จะมาแชร์วิธีการซ่อนวิดีโอ โอ้เย่ ก่อนอื่น เราเข้าไปดูในนี่วิดีโอ มีวิดีโอเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ในวิดีโอเนี่ย กดเข้าไปดู สักครั้งหนึ่ง เนี่ย พอแล้วผม แล้วเราก็ออกไป นี่เข้าไปในตัว จัดการไฟล์ นี่ครับ แล้วเราก็หาไฟล์วิดีโอที่มันอยู่น่าจะ นี่ครับผม เจอแล้วเรากด ย้าย เข้าไปเก็บใน Android ตัวไหนก็ได้ แต่ผมจะเลือกเป็นอันแรกหมดเลย แล้วก็วางครับผม พอวางเสร็จก็กลับไป แล้วก็ออกไปเลยก็ได้ครับ ออกไป นี่ ออกมาหน้าแรก กลับเข้าไปดูก็จะไม่เห็นนะครับผม นี่ ไม่มีวิดีโอ ตอนนี้ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยครับ ตอนนี้ฝนตกมากเลย เอาไว้ไม่ได้ซ่อนได้แค่วิดีโอนะครับ มันซ่อนภาพ ซ่อนเพลงอะไรได้หมดครับ ก็เอาไว้ซ่อนแบบซ่อนหนังโป๊ซ่อนอะไรพวกนี้นะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ จะติดตามหรือไม่ติดตามก็เรื่องของพวกมึงครับผม ก็ ขอตัดจบแบบละครไทย